ผมเล่นต้นไม้ด้วยเงินเก็บก้อนสุดท้าย แล้วผมคิดว่าไม้เนี่ยมันก็สนุกดี แล้วก็คิดว่าแบบมันน่าจะต่อยอดได้ก็เลยเสี่ยง มันเหมือนคนเราเสี่ยงเพื่ออยู่รอดครับ ผมอ่ะเป็น Executive Chef เป็นที่ปรึกษาร้านอาหาร เป็นพิธีกรรายการอาหาร รวมถึงออกอีเวนต์เกี่ยวกับอาหารทั้งหมดครับ เท่ากับว่าช่วงก่อนหน้าโควิดเนี่ยผมมีรายได้ สี่ถึงห้า ทาง จริงๆมันมีสัญญาณตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ทีวีมันจะเริ่มเริ่ม drop ละ สองพันยี่สิบ โดนยกเลิกสัญญาในเรื่องของตัวรายการอาหาร ก่อนโควิดนิดหน่อยครับ ก็คือโดนยกเลิกสัญญาในส่วนของร้านอาหารด้วย มันก็เลยกระทบกันหมดเลย แล้วก็อีเวนต์ก็คือหายไปเลยหลังจากช่วงของโควิด แล้วช่วงโควิดช่วงแรกๆสักหกเดือนนะครับ คือผมแทบจะไม่มีงาน ณ วันนั้นนะผมแค่อยากจะพักสักห้าเดือนหกเดือนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยดูว่าร้านอาหารต่อไปจะเป็นร้านอะไร หรือมีงานอะไรที่เข้ามาแล้วเราอยากจะทำหรือเราสนุกกับมันครับ แต่กลายเป็นแบบมันพักนานเกินไปเกินกว่าที่เราเราคิดไว้ครับ แต่พอเราได้อยู่บ้านเยอะๆครับ ช่วงเมษาเนี่ยผมจะตายเลยนะแบบอยู่บ้านเยอะเกินไป แล้วมันไม่ได้ทำงานเลยอ่ะมันกลายเป็นแบบเราต้องหาที่แบบยึดเหนี่ยวแล้วมาเจอต้นไม้เนี่ยแหละ เมื่อก่อนผมเชื่อเสมอว่าผมมือร้อนแล้วปลูกต้นไม้ไม่ได้ แล้วต้นไม้ตายหมดเลย คือช่วงแรกๆที่เริ่มเข้ามาจริงๆมันตั้งแต่เมษาแล้วครับ ตอนนั้นคือไทรใบสักยางอินเดียมอนสเตอร่าเขียว คือทุกคนต้องซื้อปลูกต้นไม้อยู่ที่บ้านไปตลาดต้นไม้ ก็ต้องซื้อสามตัวนี้มาก่อน สองอาทิตย์ครับ ทิ้งใบแล้วตายหมดเลย ด้วยความที่รักมากครับ พอมันเป็นต้นไม้ต้นแรกๆ แล้วคนรักมากๆ ก็จะรู้สึกว่าอยากจะรดน้ำทุกวัน พอรดน้ำทุกวันรากเน่าน้องก็ทิ้งใบทิ้งใบจนบางต้นเหลือแค่ยอดอย่างเดียว คือเริ่มเข็ดนะครับ พอสามต้นแรกเนี่ยมันไม้ราคาหลัก สองพัน สามพัน รวมกระถางเนี่ยมันมันแพงนะครับ หลังจากนั้นสองเดือนครับผมได้กินข้าวกับเคนภูมิภูมิเนี่ยแหละ ก็ได้พูดคุยเรื่องต้นไม้ ซึ่งตอนนั้นผมได้มอนสเตอร่าต้นเป็นใจแอนต้นใหญ่มาละ ก็ลองปลูกแล้วก็ได้คุยกันพักหนึ่งเขาบอกว่าลองเล่นไม้ด่างไหม ซึ่งไม้สามต้นแรกที่เป็นไม้ด่างก็ได้มาจากเคนเนี่ยแหละครับ แรกๆผมคิดว่าเก็บทำไม่ทำเพื่อขายนะครับทำเพื่อเรียนรู้กับมันแค่นั้นเอง พอมาเริ่มเดือนพฤศจิเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมได้ลองขายต้นแรกๆไหนลองดูซิซื้อมาแพงแล้วอะขายมันจะได้ราคาอย่างที่คนอื่นเขาพูดกันไหมขายได้จริงหรือเปล่าแค่นั้นเองตกใจมากครับเดือนแรกเป็นเดือนที่ขายต้นไม้แล้วตกใจไม่คิดว่าต้นไม้มันจะขายได้ราคาขนาดนี้ทั้งๆที่เราใช้เงินซื้อไม่เท่าไหร่ แล้วพอเวลาทำจำนวนเยอะๆมันสามารถแตกหน่อแตกยอดแตกกิ่งมามันทำให้เรารู้สึกว่าแบบขายไปขายเอาทุนคืนยังเก็บตอเก็บยอดไว้เล่นได้ขายยอดขายข้อเก็บตอไว้ได้กำไรอะไรเงี้ยคือมันก็มีวิธีคิดหลายๆอย่างครับ ผมมองว่าต้องรู้เยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไม้แต่ละตัวชอบความชื้นแบบไหนดูแลแบบไหนอากาศแบบไหนโดนแสงเยอะแสงน้อยไม้แต่ละตัวต้อง มีสภาพแวดล้อมแบบไหนรวมไปถึงดินต้องใช้ดินแบบไหนผสมอะไรเพื่อให้มันโปร่งหรือไม่โปร่งบางตัวชอบโปร่งบางตัวชอบแบบแน่นๆบางตัวชอบแบบดินเหนียวอะไรเงี้ยครับคือคือมันก็เป็นแต่ละสายพันธุ์ด้วยรวมไปถึงปุ๋ยยา แล้วก็แมลง เชื้อราอะไรเงี้ยคือมีผลหมดเลยครับ ส่วนเรื่องของการรดน้ำอะไรพวกนี้ผมว่ามันเป็น detail ของแต่ละสวนมากกว่าถ้าเราเข้าใจเรียนรู้กับไม้ที่เรามีในช่วงเดือนแรกๆสองเดือนแรกผมตกใจเหมือนกันครับที่แบบไม้มีอาการช้ำน้ำแต่พอแบบเราเข้าใจมันจริงๆอ่ะมันคือการปรับสภาพครับวันนี้มันกลายเป็นจะลดยังไงก็ได้เพราะไม้ปรับสภาพแล้ว ผมว่าแล้วแต่คนชอบครับสำหรับผมมันเป็นเป็นสายมอนสเตอร่าพวกมอนสเตอร่าไทคอนมอนสเตอร่าอัลโบมอนสเตอร่าออเรียหรือแบบมอนเหลืองเนี่ยครับซึ่งเป็นสามตัวที่มือใหม่ต้องเก็บควรที่จะมีไว้เลี้ยงพวกนี้ให้รอดก่อนเข้าใจก่อนค่อยขยับไปตัวอื่นๆเพราะไม่งั้นอ่ะเวลาไม้แต่ละใบมันยุบไปเนี่ยมันทิ้งหนึ่งใบเท่ากับเงินหายไป สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น เลยครับมันจะเหนื่อยเวลาที่เราจะต้องบิ้วมันใหม่ พื้นที่ในบ้านผมมันจำกัดมากคือผมเล่นต้นไม้จากสิ่งที่ผมมีพื้นที่ที่ผมมีแล้วก็สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ผมไม่สามารถที่จะแบบไป หาสวนหรือไปเช่าพื้นที่เพื่อทำสวน ขับรถไปดูสวนเย็นกลับมามันมันทำไม่ได้ครับเพราะ เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้อยู่สวนเราจะรู้สึกกังวลกับไม้เราว่าเราจะไม้เราจะหายหรือเปล่าเราจะต้องตีรั้วขนาดไหนคือมันมีความกังวลเยอะครับมันเลย เริ่มจากทำในพื้นที่ที่เรามีคือแค่นี้ครับก็ตามชั้นตามอะไรพวกนี้แหละแล้วก็บนพื้นที่ที่เราสามารถ หมุนไม้ได้แค่นั้นเอง ในห้องคอนโดสักเสี้ยวหนึ่งก็สามารถทำเงินหรือสามารถทำสร้างรายได้ให้กับคนที่ปลูกต้นไม้ได้แล้วครับแต่อยู่ที่ว่าเราเลือกไม้แล้วเราเราเลี้ยงมันดีพอขนาดไหนครับถ้าเราเลี้ยงเขาดีเขาก็เลี้ยงเราดีครับ